สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสนะครับได้มา พาแม่นะครับ แม่ชีนะครับ มาปล่อยปลานะครับ อิ่มบุญนะเห็นไหมหน้าอิ่มบุญนะครับ เนาะก็ให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ นี่ครับ จุดปล่อยปลานะครับ ที่นี่ บ้านไพรงามนะครับ หมู่อะไรจำไม่ได้นะครับ ตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ดูนะครับ สวิตเซอร์แลนด์ เมืองไทยนะครับ สวยงามเลยนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยนะครับ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่แนะนำเลยนะครับ ใครที่ ได้มีโอกาสมาก็แวะมานะครับ ทำบุญหรือมา ที่วัดนะ วัดไพรงามนะครับ ก็ได้นะมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันได้เลยนะครับ แนะนำเลยครับ เยี่ยมเลยนะครับ สวัสดีครับ